ก็โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับก็กลับมาอยู่กับผมรายการหมาม่วง Channel เหมือนเดิมเนาะวันนี้ก็วันคริสต์มาสทุกคน We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas โอเคทุกคนก็วันคริสต์มาสนะครับขอให้ทุกคน มีความสุขในวันคริสต์มาสนะครับ จะพูดแล้ววะ นี่ก็เป็นคลิปแรกเลยนะครับที่ผมแบบว่าทำการ cast เกมเนาะแบบ cast เกมแบบเปิดกล้องอย่างนี้นะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ เกมหลายๆอย่างที่ผมจะมา cast นะครับ ถ้าไม่เสียงรบกวนข้างนอกขอโทษด้วย ทุกๆคลิปเลยเนาะ เสียงข้างนอกรบกวนโคตรดังนะครับ โอเควันนี้ก็จะมาเล่นเกม No Rest นะครับที่แปลว่า ไม่พักนะครับไม่พักผ่อนนะครับ จิมแล้วเกมไม่พักผ่อน ถ้าเป็นเกมเอาชีวิตรอดนะครับ สำหรับ ในบ้านร้างไว้มันเป็นผีไว้ทุกคน เอาง่ายๆกูจะมาเล่นเกมผีตกใจให้ทุกคนได้ดูนะแล้วก็เกมนี้เป็นเกมที่ มีเนื้อเรื่องนะผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าผม อาจจะไม่ได้แปลเนื้อเรื่องนะอาจจะแค่เล่นเฉยๆนะครับใครที่สนใจอยากที่จะเล่นก็ โหลดมาเล่นได้นะมันเป็นเกมฟรีไม่เสียตังค์นะครับ ก็ไปสนับสนุนก็ได้นะโอเค ป่ะเดี๋ยวเราไปเข้าเกมเลยดีกว่าผม let's go เดี๋ยวก่อนไปนะฮะ ทุกคนจะเห็นฉากหลังว่าที่ผมนั่งอะฉากหลังฉากเขียวทุกคนดู นี่คือฉากหลังอันนี้คือโทรศัพท์ที่กำลังถ่ายอยู่เครื่องนี้นะฮะดู เห็นปะ ดูสภาพเครื่องแบบไม่ไหวเลย <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่ ถ้าอยากให้ผมมีคลิปดีๆก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยผมจะได้มีตังค์ซื้อใหม่โอเคไหม โอเคทุกคนตอนนี้ก็เข้าเกมแล้วนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ setting อะไรต่างๆไม่เซ็ตแล้วเอาประมาณนี้พอ นะครับเนี่ย บอกไปมันไม่มีภาษาไทยนะที่ผมบอกไป โอเคนะฮะ new game แล้วแล้วกัน เล่นใหม่เล่นใหม่ คือถ้าฉากเขียวมันวูบวับวูบวับนี่ขอโทษด้วยนะเพราะว่าผมใช้ผ้าห่มในการทำนะ โอเค เนื้อเรื่องเนาะไปอ่านเองเด้อกูไม่อ่านนะ โอเคหน้าปะ เห็นไหมเนี่ยโทรศัพท์อัดนะครับปะ โอเคทำการเลื่อนนิ้วผ่านหน้าจอนะครับเลื่อนนิ้วโอเค อย่างก็ Resident Evil 7 โคตรเหมือน โอเคลงรถนะฮะ ถ่านหมดนะฮะแค่ไม่ใช่ รถใช้ถ่านได้หรอวะ ใช้ดิ ใช้บอกว่ารถยนต์ โอเคนะฮะ กด เลื่อนนะเพื่อเดินเนาะ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังโยโยโย กดจิ้มหนึ่งทีแล้วก็ลากนิ้วนะครับมันก็จะทำการวิ่งเนาะ ใครแข่งขันวะ นะครับกดจิ้มสองทีกระโดดนะครับ โอเคกดตรงนี้ย่อ กดกระเป๋าเพื่อดูของไอเทมนะฮะ กดตรงนี้เพื่อแบบว่าเผื่อเราไม่รู้ไงมันก็จะบอกว่าเฉลยให้เรานะฮะ แต่ระดับผมไม่เฉลยอยู่แล้วเก่ง เติมไม่ได้นะ คือเกมนี้ผมเคยเล่นแล้วรอบนึงนะครับแต่ว่าตอนนั้นนะมันเป็นของโค้ด beta นะครับมันเป็นแค่ chapter 1เนาะอันนี้ chapter 2มาละ อัปเดตเกมเนาะ ผมคิดว่ามันน่าจะเล่นเหมือนเดิมนะ โอเคเข้าไม่ได้นะครับ งั้นผมจะทำการเล่นเหมือนเดิมเลยนะเหมือน chapter 1นะที่ผมเล่นไปตอนแรก นะครับ อาจจะไม่ได้สำรวจอะไรมากนะ ไม่มีใครอยู่ไหมไม่มีใครอยู่ ปิดประตูโคตรดัง ว้าวเอ้า มันหันหน้าจออย่างนี้ได้เลยวะ ผมไม่รู้ว่ามันจะเล่นเหมือนเก่าไหมนะ รูปภาพนะครับ อันนี้ก็ชั้นล่างเนาะ เนี่ยไอฉากที่แบบเวลามันเปิดตัวเลยแต่แบบมัน jump scare โผล่มาดิ้นนะผมบอกเลย โอเคแล้วก็จะไปดูในห้องครัวกันนะฮะ โอ้อะไรกันนี่ bandage นะครับ มันต้องมีการต่อสู้แน่นอน สื่อพิมพ์นะฮะ เฮ้ยไก่มันจะขันเหรอวะ จ้าเอจ้าไม่มีนะฮะ จ้าเอต้องขอโทษอีกครั้งนะถ้ามีเสียงไก่ข้างล่างขออภัยด้วยเดี๋ยวจบ EP ที่ผมจะไปต้มไก่กินนะ อะไร ตกใจเหรอ ทุกคนตกใจปะ ตอนแรกผมก็ตกใจนะตอนเล่นฉากนะแต่ตอนนี้ผมเล่นไปแล้วไงผมเลยไม่ตกใจนะ นี่กูอยากรู้ไอ้เนี่ยมันคือใครวะ ก็ขึ้นหน้าต่างนะครับโอเคผมจะรีบเล่นเดี๋ยวความเร็วแสงนะ แต่ผมจะไม่สำรวจนะถ้าอยากเล่นเกมนี้ก็ไปโหลดไปเลยนะสำรวจเองนะ ผมจะรีบเล่นไปรีบไปนะครับจะได้ไปดู ตอน2นะฮะเพราะว่าตอนนี้ผมเล่นผ่านไปแล้วไง โอเคมาถึงแล้ว วางบันไดนะฮะ วางบันได โอเคทีนี้ก็ปีนนะครับ ทุกคนกลับมาทุกคนมันขันอย่างนี้ปะ ไม่ขันอย่างก็ปีศาจมันโคตรน่ากลัว จะต้องดีหน่อยนะ ผมว่าจำไม่ค่อยได้แล้ววะไม่ได้เล่นนาน เฮ้ยกูจะเปิดล่างปิดกลางเลยวะ มืดปะจุดเทียนทุกคนมันจะสว่างนะครับ แต่มันก็เป่าเทียนดับอยู่ดีนะเพราะว่ามัน ลงบันไดนะ ถ้าฉากมันกระพือกระพือนี่ขอโทษเลยนะ ใช้ผ้าห่มในการทำฉากเขียวมันโคตรอนาถา โอเคบ้านอื่นมันจะเข้ามาได้นะมันจะเข้าได้แค่หลังนั้นหลังเดียว ทีนี้แล้วก็รีบมาที่นี่นะฮะ ผมพอจำได้อยู่ในนี้ในสมองอะ ไอ้ซองถังนี้มันไม่มีอะไรนะฮะเก็บไปดูนะเก็บไปดูนะ เห็นปะมันไม่มีอะไรนะฮะ มันอยู่ที่ถังแดงนี่ เราก็จะมาเติมน้ำมันนะครับมันจะได้ไปต่อ เติม let's go บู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  โอเค เติมเสร็จมันพายุเข้าเลยนะ เจ้าที่โคตรแรง ไปแล้วก็ไม่อยู่แล้วทั้งวันนะ ไปแล้วอีธาน ไม่เหมือนอีธานใน Resident Evil 7เลยโคตรเหมือนทุกคนต้องเหมือนปะ เงี้ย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  แว่นไปแล้ว จบเกม โอเคมาแล้วทุกคน โหมดร่วงทำให้ใส่มันนะ มันขับมาโคตรไกลแล้วนะรถเดี๋ยวหมดแล้ว ทางโคตรน่ากลัว มืดขนาดที่ผมคนหนึ่งไม่กล้าขับอะ ฟ้าผ่าฟ้าผ่า ตุ้มตายจบเกม จะรีบตายไปไหนว่าตายเกมก็จบเร็วไม่ได้แคสนะฮะ หูอื้อหูอื้อ เนี่ยที่ผมบอกไปมันเหมือนอีธานแล้วเว้ยดูดิ อีธานชัดๆดึง จิ้ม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  <laughs> เอาดึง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 แต่มันเจ็บนะครับไปแกล้งมันไม่ได้หรอก อันนี้ก็ เราเอาติดในรถ โอเค chapter 2มันจบที่ประมาณตรงนี้นะฮะ ต่อจากนี้ผมไม่รู้แล้ว เฮ้ยวิ่งช้าจังวะ โอเคกดจิ้มกดข้ามนะฮะ ไม่ยากไม่ยากเข้าใจง่ายอยู่ อันนี้ไม่มีอะไรมันเป็นทางก็เฉยนะมันเป็นรั้วเนาะมันไม่ใช่บ้านคน อ๋อทางตัน ไปทางไหนอะ เอาทางนี้ไอเวน ตุ่มวิ่งวิ่งโคตรยากเลยใครเป็นคนสร้างตุ่มวิ่งวะ ตัวอะไรร้องวะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ ทุกคน เนี่ยอะไรยืนดำๆวะ จุดไฟเลยมาแน่เลยใช่ปะ นั่นไงว่า ได้จบเกม ไอ้ห่าเอ้ย